มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็มีศูนย์และสถานีวิจัยต่างๆอยู่ทั่วประเทศสำหรับงานวิจัยทางด้านประมงนั้นพาหนะในการสำรวจวิจัยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปลงเรือสำรวจวิจัยเกษตรศาสตร์หนึ่งลากอวนในอ่าวไทยกันครับ
ใช้ได้ครับ อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยนะครับ แล้วก็ผมกำลังอยู่กับ ท่านนายเรือนะครับ แล้วก็นาย ต้นกลเรือนะครับ ก็ที่นี่คือเรือสำรวจวิจัยลำแรกนะครับ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แต่ว่ารายละเอียดของเรือเนี่ยผมกำลังรอท่านผู้ดูแลเรือลำนี้อยู่นะครับ อ้าวอาจารย์มาพอดีเลย
อ่า ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ๋อเชิญครับโอ้โหผมต้องหาอะไรยึดไว้หน่อย
ครับครับครับ
เพราะเรากำลังอยู่บนทะเลกันนะครับ
<laughs> ครับ
นี่ก็คืออาจารย์ สุริยันนะครับทันกิจจานุกิจอาจารย์เป็นหัวหน้าสถานีวิจัยประมงศรีราชานะครับ
ครับ ครับ วิจัยประมงศรีราชาครับ
ก็บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ว่านี่คือเรือสำรวจวิจัยลำแรกของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ ครับ
นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นมายังไงครับอาจารย์เราถึงได้เรือลำนี้มาครับอาจารย์
อ๋อเรือลำเรือลำนี้นะครับเราก็ได้รับโอนย้ายมาจากกรมประมงครับคือศูนย์พัฒนาการประมง
อืม
เอ่อทะเลเอ่อฝั่งตะวันออกนะครับที่จังหวัดระยองจนถึงเอ่อปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับทางคณะประมงเองมีดำริว่าเราสมควรจะมีเรือฝึกนิสิตนะครับเรือแล้วก็เรือทำวิจัย
อืม อืม ครับ
ดังนั้นเราก็เลยนำหนังสือไปขอเอ่อโอนเรือจากกรมประมงมาซึ่งทางศูนย์เองก็เอ่ออนุญาตให้มีการโอนย้าย การโอนย้ายนั้นเราก็ทำเสร็จสิ้นตั้งแต่ประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับแล้วก็
ครับ
ตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เรือก็เรานำไปเข้าอู่นะครับที่สมุทรปราการแล้วก็เป็นเวลาสามเดือน
อืม ครับ
และเพิ่งมาประจำการที่สถานีวิจัยประมงศรีราชานั้นตั้งแต่วันที่
ครับ
ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมาครับผมครับ
อืมก็ที่ผ่านมานั่นก็คือเอ่อเรื่องราวความเป็นมาก่อนที่จะเข้ามาเป็น
ครับ ครับผม
เรือสำรวจ
ครับ
วิจัย
ครับ
นะครับมีชื่อว่า
เรือสำรวจวิจัยเกษตรศาสตร์หนึ่งครับ
เกษตรศาสตร์หนึ่งนะครับก็รู้สึกว่าจะมาพร้อมๆกับเอ่อตอนที่ฉลองครบรอบหกสิบปี
ครับก็ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ของมหาวิทยาลัยด้วย นะครับผมทีนี้ก็ต้องถามอาจารย์สุริยันนะครับว่า เรือสำรวจวิจัยเกษตรศาสตร์หนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วมีหน้าที่อะไรบ้างครับอาจารย์
ครับ ครับ อ๋อหน้าที่หลักนะครับก็คือฝึกงานของนิสิตของคณะประมงนะครับแล้วก็ทำวิจัย
ครับ อืมครับ ครับ
ของคณาจารย์และนักวิจัยทางด้านการประมงนะครับแล้วก็เราสามารถดำเนินการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศทางทะเล
อืม อ๋อครับ
หรือเครื่องมือสมุทรศาสตร์หรือเครื่องมือทำการประมงได้ด้วยเช่นกันครับ
ครับ ครับ อืมทีนี้ก็อยากจะให้อาจารย์สุริยันพูดถึง
ครับ
ส่วนประกอบของเรือสักนิดหนึ่งนะครับว่ามีส่วนประกอบสำคัญตรงไหนบ้างครับอาจารย์
ครับก็สำหรับในส่วนของการเดินเรือนั้นจริงๆผมอยากให้คุยกับทาง
ครับ
ผู้ควบคุมเรือคือนายเรือนะครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญในเรือตรงนี้เลยครับ
ครับครับ
อ่านะครับแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับ ผมอภิรักษ์นินทุยครับ จบจากศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีครับ เป็นนายเรือประจำเรือเกษตรศาสตร์หนึ่งครับ
ครับผม ครับผมต้องถามคุณอภิรักษ์แล้วครับว่าในเรือเกษตรศาสตร์หนึ่งของเราเนี่ยมีส่วนอุปกรณ์ควบคุมการเดินเรืออะไรบ้างครับ
ครับในห้องนี้ครับคือห้องบังคับการเดินเรือครับหรือว่าสะพานเดินเรือ
ครับผม ฮะห้องกัปตัน
ใน ครับผมถูกต้องนะครับ
นะ ครับผม
ก็จะมีอุปกรณ์เดินเรือที่เรามีอยู่
อ๋อครับ
ตัวนี้ครับเป็น Echo Sounder ครับ
ครับ
หรือเครื่องวัดความลึกของน้ำนะครับ
อืม อืมครับ
แล้วก็ส่วนตัวนี้คือโซน่าครับ
อ่า
เครื่องมือหาฝูงปลานะครับ
นะครับ ครับเอ๊ะตัวนี้ทำไมยังไม่ได้ใช้ครับ
ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้เราวิ่งด้วยความเร็วที่เกินสามน็อตอยู่
ยังยังปิดอยู่ อ๋อครับผม
หรือสามไมล์ทะเล
ครับแล้วมันจะต้องเริ่มใช้ตอนความเร็วเท่าไหร่นะครับ
เริ่มใช้ได้ก็ต่อเมื่อความเร็วต่ำกว่าสามไมล์ทะเลครับ หรือว่าเราจะมาดูตอนที่ช่วงที่เราลากอวนก็ได้ครับเพราะเราจะเปิดเพื่อหาปลาหาฝูงปลา
อ๋อ อ๋อครับผม ครับ เรียกว่าอะไรนะโซน่าอะไร
โซน่าครับ
โซน่านะครับอุปกรณ์ตรงนี้นะครับแล้วส่วนอื่นล่ะครับมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับผม ส่วนอื่นส่วนของตัวนี้ครับคือเครื่องมือถือท้ายนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเครื่องมือถือท้ายของเรานี้จะมีทั้งหมดห้าระบบครับ
ฮะ
ตอนนี้ที่เราถือท้ายอยู่โดยไม่ใช้คนก็คือใช้ระบบ
ครับ
auto autopilot
อืมครับฮะแล้วก็
ส่วนตัวนี้
ครับผมมีเหมือนคันโยก
เป็นเครื่องสั่งจักรครับ เหมือนเกียร์รถยนต์นี่ฮะ
อืม
สั่งเดินหน้า
นะครับ
ถอยหลังนะครับ
โยกเอา
โยกเอาครับตอนนี้เราก็เดินหน้า
นะฮะ เดินหน้าก็ไปข้างหน้า
ครึ่งตัวอยู่
ครับผมโอเค
ครับผม
แล้วส่วนอื่นล่ะครับ
ส่วนอื่นเราก็จะมีเรดาร์ ตอนนี้เรามีเรดาร์ทั้งหมดสองตัวครับ
ครับผม อืม
ที่ตัวที่เราใช้อยู่เป็นเรดาร์ตัวใหม่นะครับผม
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นที่ทันสมัย
ครับ
สามารถตรวจจับหาวัตถุบนพื้นน้ำได้นะฮะ พวกเรือพวก
อืม
เกาะต่างๆ เราสามารถวัดระยะทาง
อืม
สำหรับในการเดินเรือในเวลากลางคืน เพื่อหลีกเลี่ยงเรือโดนกันนะครับ
อ๋อครับ ครับผม โอ
แล้วก็เป็น ตัวนี้ครับ เป็นวิทยุสื่อสาร
อ๋อตรงนี้จำเป็นเลย
จำเป็นครับเพราะ
ทุกเรือทุกลำต้องมี
ทุกลำต้องมีครับ
ครับอ่าด้านหลังมีอะไรครับ
เราจะเรียกว่าโต๊ะแผนที่ครับผม
ครับผม อ่าไปดูกันเลย
อันนี้คือโต๊ะแผนที่ ในส่วนของแผนที่เราก็จะขีดเข็มจากที่เราออกมาว่าเราจะไปที่จุดไหนนะครับ
อืม ครับผม
แล้วเราก็จะขีดเข็มออกมาแล้วเราจะตั้งเข็มนี้ใน
อืม
จี พี เอส
ครับนี่คือจีพี
จีพีเอสก็คือ
เอส นะครับ
ระบบเดินเรือด้วยดาวเทียม หาตำบลที่เรือด้วยดาวเทียม
อืม ครับผม
อ่ะเขาจะกำหนด พิกัดของเรามาเป็นละติจูดลองจิจูด
ครับ
ซึ่งเราสามารถนำพิกัดนี้มาพลอตในแผนที่ว่า
อืม ครับ
เราตอนนี้เราอยู่บริเวณไหนของแผนที่ครับ
อืมก็คือก่อนออกเดินทางเราก็ต้องเตรียมแผนที่เตรียมคำคำนวณ
แผนที่ ครับวางแผนการเดินเรือก่อน
นะครับ อ๋อครับ ครับแล้วเรื่องของเรือนี่ถามใครนะครับต้นกล
ต้นกลครับ
ต้นกลเรือ
ครับ
สวัสดีครับต้นกลเรือครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแนะนำกับกล้องนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ครับผมเอ่อวรวุฒิโป๊กมาครับผมจากศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีกรมเจ้าท่าครับเป็นต้นกลเรือ
ครับ อ๋อครับ ครับ
เอ่อสำรวจวิจัยเกษตรศาสตร์หนึ่งครับ
ครับผมแล้วคุณเอ่อ วรวุฒินะครับทำหน้าที่อะไรบนเรือเกษตรศาสตร์หนึ่งครับ
ครับ อ่าผมอยู่ในตำแหน่งของต้นกลเรือนะครับจะมีความรับผิดชอบทางด้านเกี่ยวกับระบบเครื่องจักรกล
ครับผม อืม
ต่างๆนะครับของเรือบนเรือลำนี้นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งขณะนี้ที่อยู่นี่ก็คือเป็นส่วนงานของการ control ของห้องเครื่องนะครับ
ครับ
ซึ่งสามารถ control เครื่องยนต์ได้จาก แผง control นะครับซึ่งอยู่ติดชุดเดียวกับชุดของ
ครับ
steering gear นะครับซึ่งในชุดของ
อืม
control panel นั้นก็จะมี indicator ต่างๆนะครับซึ่ง
ครับ อืม
เซนเซอร์
ครับ
จะส่งขึ้นมาบนสะพานเดินเรือดังนั้นเราสามารถที่จะ
ครับ
ดูเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ
อืมครับ
ดูเรื่องเกี่ยวกับสภาพเครื่องในขณะเดินทางได้จากบนสะพานเดินเรือโดยที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ห้องเครื่อง
อืม อืม อ๋อครับผม
ครับผมส่วนส่วนประกอบต่างๆของเรือนะครับจริงๆแล้วจะแบ่งส่วนนี้ก็คือจะมีส่วน
ครับ
ตัวเรือนะครับ
ครับผม
ส่วนสะพานเดินเรือและส่วนห้องเครื่องนะครับที่จุดที่เราอยู่นี่ก็คือบริเวณสะพานเดินเรือ
ครับ ครับ ครับผม
นะครับซึ่งตรงนี้เป็นส่วนของการ control เรือ
อืม
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยว อยู่ทางด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันจะเป็นส่วนของห้องการขับเคลื่อน
ครับเป็นส่วนครับผม อ๋อฮะ
ซึ่งในห้องนั้นก็จะมีพวกเครื่องจักรใหญ่นะครับเป็นเครื่อง
ครับ
main engine
ครับ
ของเรือลำนี้นะครับ
ฮะ
อยู่หนึ่งหนึ่งเครื่องนะครับแล้วมีเครื่องไฟฟ้า
ครับผม
แล้วก็มีเครื่องอุปกรณ์ต่างๆปั๊มน้ำนะครับซึ่งอยู่ห้องด้านล่างนะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งเป็นส่วนของการขับเคลื่อนเรือลำนี้
ครับผม
ครับอีกส่วนหนึ่ง
ฮะนี่ก็คือส่วนรับผิดชอบทั้งหมดของคุณวรวุฒิที่ดูแลครับต้องขออนุญาตอาจารย์สุริยันพูดถึงเรื่องการอนุรักษ์นะครับเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งเพราะทราบว่าบริเวณอ่าวไทยของเราก็เริ่มมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยลดน้อยถอยลงไปเยอะเลย
ครับผม
ครับครับผมครับผมก็อันนี้นะครับจากที่เราเดินเรือมานะครับแล้วก็ทำการศึกษามาช่วงระยะหนึ่งเนี่ยจริงๆมันเป็นข้อมูลที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าอ่าวไทยนั้นทรัพยากรทรัพยากรสัตว์น้ำนะลดน้อยถอยลงไปมากนะครับ
ทีเดียวครับผม ครับ อืม ครับ
และจากการที่ว่าเราไปลากนะครับทำการทดลองลากจากเรือเครื่องมืออวนลากที่เด็ก
ครับ
นิสิตของคณะประมงได้จัดทำขึ้นนะครับ
ครับ
เราก็พบว่าสัตว์น้ำที่มีอยู่นั้นปริมาณน้อยมากนะครับ
ฮะ อืม
และเป็นสัตว์น้ำที่ว่าเป็นเศรษฐกิจนั้นก็น้อยกว่าน้อยอีกนะครับแล้วก็มีขนาดเล็กมากนะครับ
ครับผม
ก็อยากให้เราช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับแม้กระทั่งการใช้เรือสำรวจวิจัยเกษตรศาสตร์หนึ่งในการศึกษานั้น
ครับ
เราเองก็จะลากถูกต้องตามกฎหมายนะครับอวนอุปกรณ์ต่างๆก็จะถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับผม นะฮะ
เพื่อแต่เพื่อการศึกษาเพราะฉะนั้นเราก็จะมีลากการลากสาธิตให้เด็กดูนะครับผมครับผมครับ
ครับ ครับผมทีนี้ก็ต้องถามกันในเรื่องของเรือประมงเอ่อเรือสำรวจวิจัยเกษตรศาสตร์หนึ่งเนี่ยแหละครับว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะกำลังดูอยู่แล้วก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นนักวิจัย
ครับผม ครับ
หรือหน่วยงานที่ทำงานวิจัยอยู่อยากจะมาขอใช้บริการครับแล้วจะติดต่อกันยังไงล่ะครับอาจารย์
ครับ ครับผม ก็ติดต่อได้ที่สถานีวิจัยประมงศรีราชานะครับก็หมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์
ครับผม ครับ
สาม แปดนะครับ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า
ครับผม
แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง สอง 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 เก้าครับผม
ครับผมและฮะ
ครับ
ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ยินดีนะครับบริการแล้วก็
ครับเรายินดีให้บริการทุกหน่วยงานครับครับ
ครับผมนั่นแหละสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ครับช่วงสินทรัพย์จากการวิจัยก็หมดเวลาลงแล้วพอดีเลยนะครับผมก็อยากขอขอบคุณอาจารย์ที่พามาดูนะครับสภาพอ่าวไทยเราเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็
ครับผม ครับผม
ใน กลเรือนะครับอันนี้พูดถูกไหมฮะ
ครับ ต้นกลต้นกลเรือ
ก็เรียกต้นกลเรือเลยนะครับ
ต้นกลเรือนะครับแล้วก็นายเรือ
นะครับยังผิดอยู่ แล้วก็นายเรือนะครับแล้วก็อาจารย์สุริยันนะครับตันกิจจานุกิจหัวหน้าสถานีวิจัยประมงศรีราชานะครับ
ครับผม
วันนี้ของลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง